Preview.
I want to talk to you.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการใช้งานของหูฟังบลูทูธรุ่น X Ultra นะคะ และที่สำคัญหูฟังรุ่นนี้นะคะ เป็นหูฟังพรีเมียมนะคะ ก็คือ จะมีระบบ IPX5 นะคะ ก็คือกันเหงื่อกันละอองน้ำนะคะ และที่สำคัญตัวหูฟังของเรานะคะ จะเป็นสีดำด้านนะคะ เวลาเราใส่หูฟังเข้าไปในหูเนี่ย มันจะทำให้กระชับมากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่หลุดหูแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการใช้งานอย่างถูกวิธีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตวิธีการชาร์จแบตเตอรี่กันก่อนนะคะ อันนี้จะเป็น อุปกรณ์ด้านในนะคะ เราจะแถมสาย Lightning ให้นะคะ1เส้นเนาะ อันนี้เสียบเข้าไปในพอร์ตชาร์จได้เลยนะคะ เหมือนชาร์จโทรศัพท์ธรรมดาทั่วไป แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ มันก็จะมีไฟสีแดงกระพริบแบบนี้นะคะ เป็นการชาร์จแบตเตอรี่นะคะ อันนี้คือชาร์จสำเร็จแล้วเนาะ สมมติว่าเราชาร์จทิ้งไว้ประมาณ3ชั่วโมงนะคะ แบตเตอรี่เต็มแล้วนะคะ เราก็ถอดออกได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตวิธีการเชื่อมต่อหูฟังบลูทูธกันเลยนะคะ หลังจากเราได้หูฟังแบบนี้แล้วนะคะ เช็คไฟเช็คอะไรให้ ทุกอย่างว่าไฟมีหรือเปล่าแบตมีหรือเปล่านะคะ เราก็จะมาเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ ผ่านโทรศัพท์มือถือเนาะ วิธีการอันดับแรกนะคะ เราก็เปิดบลูทูธผ่านโทรศัพท์ค่ะ นะคะ แล้วหยิบหูฟัง X Ultra นะคะ ออกมาทั้งสองข้างพร้อมๆกัน นะคะ หลังจากนี้เราก็กดค้นหาชื่ออุปกรณ์บลูทูธนะคะ นี่ อันนี้ก็จะขึ้นเป็น X Ultra แบบนี้เลย แล้วก็กดเชื่อมต่อเข้าไปค่ะ โอเค หลังจากเชื่อมต่อสำเร็จนะคะ มันก็จะแจ้งสถานะแบตเตอรี่คงเหลือนะคะ ว่าหูฟังของเราเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ อันนี้ก็จะเหลือ 100% เนาะ หลังจากนี้เราก็เข้าไปที่ YouTube ค่ะ ฟังเพลง นี่ อันนี้ก็คือทำการเชื่อมต่อสำเร็จแล้วนะคะ หูฟังของเรานะคะ จะเป็นระบบสัมผัสเนาะ ถ้าเรากด1ครั้ง นะคะ มันก็จะหยุดเพลงเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ นี่กด1ครั้งหยุดเพลงนะคะ กดอีก1ครั้งเล่นเพลงนะคะ กดหยุดเพลงเล่นเพลงได้นะคะ มีไมค์ในตัวสามารถคุยโทรศัพท์ได้เนาะ ต่อไปนะคะ ถ้าใครเกิด เชื่อมต่อบลูทูธแล้วมีปัญหาคือสินค้าดังแค่ข้างเดียวนะคะ วิธีการรีเซ็ตง่ายๆค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการรีเซ็ตเนาะ โดยการสมมุติว่าด้านขวาไม่ได้ยิน เราจะนำด้านขวานะคะ เก็บเข้าไปในกล่องเพื่อทำการรีเซ็ตนะคะ ปึ๊บ กดค้างไว้ประมาณ 5-6 วินาทีนะคะ เป็นการรีเซ็ตเพราะว่ามันจะมีระบบเซ็นเซอร์อยู่ที่ปลายด้ามของเขาเนาะ นะคะ รีเซ็ตเสร็จปุ๊บเราปิดฝานะคะ สักพักหนึ่งเราหยิบออกมา ปึ๊บลองมาฟังดู ว่าได้ยินหรือเปล่าอีกข้างหนึ่งถ้ามันได้ยินก็คือว่าโอเคเรา reset สำเร็จนะคะแต่ถ้าเอาออกมาแล้วยังไม่ได้ยินอีกวิธีการอีกวิธีการหนึ่งก็คือปิดบลูทูธค่ะเปิดปิดใหม่เลยแล้วก็นำหูฟังทั้งสองข้างเก็บเข้าไปในกล่องเพื่อทำการ reset แล้วก็เชื่อมต่อใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ กด reset แบบนี้ ปึ๊บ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 ปิด แล้วก็สักพักหนึ่งเราหยิบออกมาเนาะ เชื่อมต่อใหม่ นะคะแล้วก็เปิดเพลง เนี่ยอันนี้คือเราต้องเชื่อมต่อใหม่นะถ้าเราเก็บเข้าไปในกล่อง เราก็ต้องเปิดบลูทูธใหม่ นี่มันจะเชื่อมต่อให้อัตโนมัติเห็นไหมคะ 100% แล้วเราก็เปิดเพลงใหม่ นี่อันนี้คือวิธีการ reset นะคะแล้วก็ถ้าเกิดลูกค้าซื้อไปแล้วนะคะสินค้ามีปัญหาขึ้นมาจริงๆนะคะสามารถสแกน QR code ด้านหลังแพ็กเกจนะคะเข้ามาสอบถามแอดมินได้เลยหรือว่าจะโทรติดต่อผ่านเบอร์โทรศัพท์มือถือที่มีอยู่หลังแพ็กเกจเข้ามาได้นะคะโอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ